เป็นข้าวที่อายุสั้นนะคะ ก็คือใช้เวลาน้อยในการเพาะปลูก จนถึงการเก็บเกี่ยวนะ ก็มาให้ชมตลอดท้องฟ้าสวยจ้ะวันนี้นะ ท้องฟ้าก็สวยโปร่ง เพราะว่าไม่มีเมฆเลยนะ <laughs> ก็ออกค่ะ แต่ว่าไม่หนาวนะคะ เป็นอากาศเย็นๆ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าสดชื่นก็จะรู้สึกหนาวนะ แล้วก็สายๆมาแดดที่กำลังออกรวงแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศดีๆ สดชื่นค่ะ เห็นข้าวตลอดปีนะ หลายๆคนถามว่าข้าวที่บ้านเราทำไมมีตลอดนะคะ ทำตลอดปีเลย นก บรรยากาศดี เย็นค่ะ นี่จะเห็นต้นข้าวไว้ไว้ตลอดนะคะ อากาศเย็น ทำให้รู้บรรยากาศดี เย็นค่ะ นี่จะเห็นต้นข้าวไว้ไว้ตลอดนะคะ อากาศเย็น ทำให้รู้นี่ค่ะ ให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศ มีลมพัดด้วยนะ อากาศเย็นนะคะ คือบรรยากาศดีมากๆ เพราะว่าตอนเช้า บรรยากาศดี เย็นค่ะ นี่จะเห็นต้นข้าวไว้ไว้ตลอดนะคะ อากาศเย็น ทำให้รู้ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมทุ่งนา แต่เป็นทุ่งนาข้าวที่กำลังออกรวงแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศดีๆ สดชื่นค่ะ ให้ต่อซังข้าวเปื่อยนะคะ แล้วก็ไถ แล้วก็หว่านใหม่ จะทำอย่างนี้ตลอดเลยนะ นี่นะคะสำหรับที่บ้านเรานะคะ นาปังก็จะทำตลอดปีเลยนะคะ พอเก็บเกี่ยวเสร็จ ก็เปิดน้ำใส่ทุ่งนา เพื่อสำหรับที่บ้านเรานะคะ นาปังก็จะทำตลอดปีเลยนะคะ พอเก็บเกี่ยวเสร็จ ก็เปิดน้ำใส่ทุ่งนา เพื่อนาที่ข้าวนาปีเกี่ยวเร็วนะคะ แล้วก็มาลงข้าวนาปังต่อ ข้าวนาปังก็ออกรวงเรียบร้อยนะคะ เป็นข้าวที่อายุสั้นนะคะ ก็คือใช้เวลาน้อยในการเพาะปลูก จนถึงการเก็บเกี่ยวนะ เป็นข้าวที่อายุสั้นนะคะ ก็คือใช้เวลาน้อยในการเพาะปลูก จนถึงการเก็บเกี่ยวนะ รู้สึกสดชื่นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมการมาทุ่งนาของเรา แล้วก็ขอบคุณผู้นี่ค่ะ ให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศ มีลมพัดด้วยนะ อากาศเย็นนะคะ คือบรรยากาศดีมากๆ เพราะว่าตอนเช้า ก็เลยพาทุกคนมาชมแปลงทุ่งนาข้าวที่ออกรวงแล้วนะคะ อันนี้นะ ก็ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมทุ่งนา แต่เป็นทุ่งนาข้าวสนับสนุนรายการทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุนนะคะ สำหรับข้าวนาสำหรับที่บ้านเรานะคะ นาปังก็จะทำตลอดปีเลยนะคะ พอเก็บเกี่ยวเสร็จ ก็เปิดน้ำใส่ทุ่งนาเพื่อนี่ค่ะ ให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศมีลมพัดด้วยนะ อากาศเย็นนะคะ คือบรรยากาศดีมากๆ เพราะว่าตอนเช้าก็มาให้ชมตลอดท้องฟ้าสวยจ้ะวันนี้นะ ท้องฟ้าก็สวยโปร่ง เพราะว่าไม่มีเมฆเลยนะ <laughs> ก็เลยพาทุกคนมาชมแปลงทุ่งนาข้าวที่ออกรวงแล้วนะคะ อันนี้นะ ก็ก็ออกค่ะ แต่ว่าไม่หนาวนะคะ เป็นอากาศเย็นๆ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าสดชื่นข้าวนะคะ เป็นข้าวนาปังค่ะ เพราะว่าบ้านเรานะคะทำนาได้หลายรอบนะคะ ข้าวนาปีเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว ก็จะได้ผลผลิตเร็วนะคะ มีนกด้วย นกก็บินไปบินมานะคะ สร้างความสดชื่นให้กับเรา สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมทุ่งนา แต่เป็นทุ่งนาข้าว ก็เลยพาทุกคนมาชมแปลงทุ่งนาข้าวที่ออกรวงแล้วนะคะ อันนี้นะ ก็ข้าวกำลังงามเลยค่ะ ก็จะได้ก็จะรู้สึกหนาวนะ แล้วก็สายๆมาแดดที่กำลังออกรวงแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศดีๆ สดชื่นค่ะ แล้วก็มาเริ่มทำข้าวนาปังกันนะคะ อันนี้เป็นแปลงสึกสดชื่นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมการมาทุ่งนาของเรา แล้วก็ขอบคุณผู้สำหรับที่บ้านเรานะคะ นาปังก็จะทำตลอดปีเลยนะคะ พอเก็บเกี่ยวเสร็จ ก็เปิดน้ำใส่ทุ่งนาเพื่อสึกสดชื่นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม การมาทุ่งนาของเราแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุนนะคะ สำหรับข้าวนาก็มาให้ชมตลอดท้องฟ้าสวยจ้ะวันนี้นะ ท้องฟ้าก็สวย โปร่งเพราะว่า ไม่มีเมฆเลยนะ <laughs> แล้ว ก็มาเริ่มทำข้าวนาปังกันนะคะอันนี้เป็นแปลงบางแปลงนี้ก็ใกล้แล้วค่ะใกล้จะได้เกี่ยวแล้วสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ สำหรับที่บ้านเรานะคะนาปัง ก็จะทำตลอดปีเลยนะคะพอเก็บเกี่ยวเสร็จ ก็เปิดน้ำใส่ทุ่งนาเพื่อก็มาให้ชมตลอดท้องฟ้าสวยจ้ะวันนี้นะ ท้องฟ้าก็สวย โปร่งเพราะว่า ไม่มีเมฆเลยนะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม ทุ่งนา แต่เป็นทุ่งนาข้าวก็มาให้ชมตลอดท้องฟ้าสวยจ้ะวันนี้นะ ท้องฟ้าก็สวย โปร่งเพราะว่า ไม่มีเมฆเลยนะ <laughs> บรรยากาศดีเย็นค่ะนี่จะเห็นต้นข้าวไว้ไว้ตลอดนะคะ อากาศเย็น ทำให้รู้นี่ค่ะ ให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศมีลมพัดด้วยนะ อากาศเย็นนะคะ คือบรรยากาศดีมากๆเพราะว่าตอนเช้า ก็เลยพาทุกคนมาชมแปลงทุ่งนาข้าว ที่ ออกรวงแล้วนะคะอันนี้นะก็ ก็มาให้ชมตลอดท้องฟ้าสวยจ้ะวันนี้นะ ท้องฟ้าก็สวย โปร่งเพราะว่า ไม่มีเมฆเลยนะ <laughs> ก็มาให้ชมตลอดท้องฟ้าสวยจ้ะวันนี้นะ ท้องฟ้าก็สวย โปร่งเพราะว่า ไม่มีเมฆเลยนะ <laughs> บรรยากาศดีเย็นค่ะนี่จะเห็นต้นข้าวไว้ไว้ตลอดนะคะ อากาศเย็น ทำให้รู้นาที่ ข้าวนาปีเกี่ยวเร็วนะคะแล้วก็มาลงข้าวนาปังต่อข้าวนาปังก็ออกรวงเรียบร้อยนะคะนาที่ ข้าวนาปีเกี่ยวเร็วนะคะแล้วก็มาลงข้าวนาปังต่อข้าวนาปังก็ออกรวงเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะให้ดูรวงข้าว นี่ค่ะ นี่คือรวงข้างแปลงนี้ก็ใกล้แล้วค่ะใกล้จะได้เกี่ยวแล้วสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ เป็นข้าวที่ อายุสั้นนะคะก็คือใช้เวลาน้อยในการเพาะปลูก จนถึงการเก็บเกี่ยวนะจะ รู้สึกหนาวนะแล้วก็สายๆมาแดดก็จะ รู้สึกหนาวนะแล้วก็สายๆมาแดด เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะให้ดูรวงข้าว นี่ค่ะ นี่คือรวงข้าวที่กำลังออกรวงแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศดีๆ สดชื่นค่ะ ก็เลยพาทุกคนมาชมแปลงทุ่งนาข้าวที่ออกรวงแล้วนะคะ อันนี้นะ ก็ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมทุ่งนา แต่เป็นทุ่งนาข้าวให้ต่อซังข้าวเปื่อยนะคะ แล้วก็ไถ แล้วก็หว่านใหม่ จะทำอย่างนี้ตลอดเลยนะ นี่นะคะ เป็นข้าวที่อายุสั้นนะคะ ก็คือ